อ่ะสวัสดีครับฮุกอิดอยู่ในช่วง Fishing Gear นะครับวันนี้ Fishing Gear เทปนี้สนับสนุนโดย เอ เค เอ็น วันนี้เอา BISON นะครับ BISON X นะครับ BISON X ตัวนี้ กำลังจะออกมาเร็วๆนี้นะครับหรือว่าตอนที่ผมรีวิวนี่ไม่รู้มันออกมาหรือยังด้วยนะครับ BISON X นะฮะก็จะออกมาเร็วๆนี้แล้วก็จะมี bait แล้วก็ spin แล้วก็จะมี weight ให้เล่นดังนี้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันจะมีความพิเศษก็คือมันจะเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะ top ของ Bison นะฮะวันนี้เอามาทดลองตกกับ ปลาเก๋า ที่บ่อทิพย์มงคล นะครับ มาลองดู action คันนี้ก่อนที่อยู่ในมือผมที่เป็นคันต้นแบบนะครับอาจจะตัวจริงออกมาอาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้เห็น action ของคันรุ่นนี้หรือเปล่านะฮะ สำหรับบ่อทิพย์มงคลนี่ก็จะอยู่แถวแสมขาวนะครับบ่อที่เนี่ยเขาจะจัดเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะตกแบบบุฟเฟ่ประจำเลย นะฮะมีทั้งปลากระพงมีทั้งปลาเก๋าแล้วแต่ว่ารอบไหนนี่ลงปลาอะไรไว้ ที่ที่ผมไม่อยากตีไกลเนี่ยเพราะว่าผมว่ามันน่าจะอยู่ตรงโซนนี้โซนนี้เป็นโซนน้ำลึกนะฮะ โอ๊ยเอาแล้ว เอาแล้วโดนแล้ว ตัวนี้ มาดู action Bison รุ่นนี้กันนะ อ๋อ เอาละไกลละ อืม อืม เห็นตัวละ เก๋านี่ไง อืบ ยกเลย อ่ะ ชอบใจคันรุ่นนี้ก็ไปหาซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาเดี๋ยวขึ้นให้ดูตรงนี้อีกทีแล้วกันนะ Bison ที่พิมพ์มานี่มันพิมพ์ เอส สาม แต่จริงๆแล้วมันเป็นน่าจะเป็น X นะฮะตัวนี้ โอเควันนี้ขอบคุณบ่อทิพย์มงคล นะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องออกมาก่อน <laughs> แล้วก็ นะฮะ ขอบคุณ บ่อทิพย์มงคลนะอย่าลืมนะผมขึ้นเบอร์บ่อให้ดูตรงนี้แล้วกันนะใครอยากมาตกปลาเก๋าตกปลากระพงนะครับขอบคุณ เอ เค เอ็น ด้วยเอาอุปกรณ์มาให้ทดลองใช้งานจริงกันนะฮะ ไปก่อนแล้วครับวันนี้